ไปที่บ้านน่าจะจัดเอง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไม้เนาะโอเคทุกคน
ทุกทุกมื้อมีแต่เสียเสีย
ฮ่าสบายดีบ่หมดเนาะ
สบายดีเนาะพี่น้องปองพายสู้ๆทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับบ่าวหมอนคือเก่าเนาะ
บุญบ้านได้ทุกคนเลยมื้อนี้นะ
มื้อนี้เป็นโอกาสในบุญบ้านเนาะพี่น้อง
บุญบ้านเฮานี่ มาซอยจุกันทุกคนเลย ซอยจุกับบ่าวมอด ช่องบ่าวมอด
ตอนหนึ่ง
นะมานั่งกันบอล
ชีวิตหนึ่งหนึ่งฟรีไฟ
ฮะฟรีไฟนะไผ ไป
ไทยกับจัวคอน
โจคอน
อืม
นี่เนาะนี่ก็เป็นข้าวเหนียวเฮา ซอยจุเปิดเลยบ่มอด
เอาเลยบ่ครับพี่น้อง
กันเลย เอาคำใหญ่ๆหลดเห็น
คำแรกของปีนะพี่น้อง
ปีบุญเป็นบุญปางแรกของปีสองพันยี่สิบสี่เฮาเนาะ เป็นปัง
บ่ค่อยมักกินดิบเพราะว่าไหน
บุญผาป้านะพี่น้อง
ขอกินน้อยๆหนึ่งพอคือ
บุญพาป้า ปางสุดท้ายเลย
นะพี่น้อง
เห็นนี่
สดอร่อยแห้ง
สุดยอดพี่น้องเลย
โอ้ผักกับ บอสลากผักกับเนี่ย
ไหนวะ
แม่นี่ผักกับ ผักหอมผักซีนะ อืม บ่ได้มีเหล้ามีเบียร์เลยเนาะ
ล่างเอาสมัย
อืมล่างหัวผักหอมเนาะ หลังจากที่กินซีนแล้วก็สิ งอไปเหน็บดอกไม้เนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกัน มันก็ เป็น มื้อสันวันดี
คำแรกนะพี่น้อง
คำที่สองแล้ว
คำที่สอง <laughs> ใส่ข้าวเหนียวเลยพี่น้องข้าวเหนียวคำนี้ใหญ่ เบิ่งพี่น้อง
อืม
มาเบิ่งเลยพี่น้อง
อืม นี่คือบอบอล บอลคนล้อ
บ่ว่าก้องจะตัวหน้า รู้สึกอายน้อยเลย
ฮะ
รู้สึกอาย
ได้ปะ เด้อทุกคนกินข้าว
แฮงเจ๊กวินหน้าก็มาหาเฮา
กินซอยจุ ตอนเช้าเนาะ
เก้าโมงแล้วเด้นี่ว่าเศร้าอยู่
เก้าแล้ว
อืม
ทักทายสบายดีคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเล่นเฮิร์นเบ้าไม้พี่น้องเอ้ย เนื่องในโอกาสบางหมดก็สิไป
ไปไหน
เด็บดอกไม้เนาะก็เลยมาแวะมาทักทายเพิ่นเนาะ หลังจากแล้วเข้าแล้วน้ำกับบริเห็นหน้าเห็นตากันเนาะพี่น้อง
แวะมากินซีนนำกันทุกคนเลย ซีนวัว
แล้วก็ขออภัยคนที่บ่กินหรือ บ่ได้กินเนาะ
ไป อืม ใส่หมวกนี่ก็ผมยาวผมบ่ได้ตัดเลย
มีการได้จ่ายครับ
ฮะ
อ๋อบ่นองมื้อนี้
โด
เนาะ
มีสิออกบ่
โอ้ก็อ๋อ แล้วเว้ยอะไรยังอ๋อ
อืม
ผัดตันหรือจานลำจันก็ได้จันก็ตัดกูเลย
เดี๋ยวขอเป็นหนึ่งหนึ่ง หาเล่นเกมก่อน ถ่ายคนดูกล้องคนหน้าก็ อืม อืมบททิ้น
อ่า ซอยหมดอิ่มบ่ นี่ก็เป็นซีนสดๆใหม่ๆเลยทุกคนเลย
เมื่อใดเนี่ยมันเศร้า
เมื่อวานนี้ เขาข้าวล่มบ้านนี่โง่อะ
เอาเท่าไหร่ไหม
เอา ห้าแสนเนาะ ซีนห้าแสนได้ซีน
จักโล
สามโล
อืม
อืม
พี่น้อง
ยอง ยองทอซองเลยหมู่คู่ในบ้านครับบ่ค่อยหลายปานใดทุกคนเลย
ยัดไส้ต่อซองพี่น้อง
นั่นแน่ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิมาไปหาเด็บดอกไม้เนาะทุกคนเลย เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่ง เบิ่งคนมางานเนาะ สุดทางหมดได้ยอกผู้สาวได้หมดไปเหน็บดอกไม้นะ
โอ้ยบ่มี
เขาลุมละไอ้ช่ำหมด
บ่มีคารม อืมบ่ได้บีบมันมะนาวใส่น้ำมันไหลอยู่เนาะ
เป็นปัจจันซ้ำเป็นหมู่วะ เห็นปะ เอาบ่ซีนสุวรรณไง
เอ้า
ซีนหยัง
กินมึงโง่แล้วร้านห้าว มันหากับคนมาคือมื้อ
กดไลน์บ่
แล้วอะไรมันก็ได้
หมู่เขา
อืมมีแต่คนอย่างนี้ คำแรกอันนี้นะคำสุดท้ายจะต้องเป็นคำแรก นั่นใช่ไหม
น้ำโอ่งไง อืม
ไปเอาคำสุดท้ายก่อน มาเบิ่งนะพี่น้องคำสุดท้าย
อืม เอาน้ำลายแตกจี้เนาะ มันยิ้ม <laughs> มามาทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว ขออนุญาตแต่งเครื่องแต่งของเลยสิออกไปหา เหน็บดอกไม้อยู่นอกบ้านเลยเนาะแถวกัน เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เนาะ ไป